ชิมุระชิมปาจิ Ranger คู่รองตัวสุดท้ายจากคุโรโบ gintama การใช้งานจะเก่งระดับไหนสามารถหยิบจับมาใช้งานได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับมาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ อยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Line Rangers ที่มีระบบ auto แต่ดันไม่มีเวลาว่างในการเล่น วันนี้เรามีของดีมานำเสนอแอป UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนฟาร์มได้ง่ายมาก และสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์เสมือนเรามีมือถือเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องซ่อนอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto เกมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้เราจะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นจ่ายไปแค่วันละสิบ บาทเท่านั้น หรือตัวแพ็กเกจแนะนำที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้งานดูสำหรับ จี วี ไอ พี มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละสองบาท แต่การใช้งานบอกได้เลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความลื่นขึ้นในการใช้งานสบายกว่าอย่างมาก รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยรีบกดลิงก์ใต้ description หรือกรอกโค้ด line ศูนย์หนึ่ง เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง อย่าลืมเข้ามาโหลดลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU Shop ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้เราอยู่กับ Ranger ตัวสุดท้ายจากโคโรโบ gintama ที่ยังไม่ได้ทำการรีวิวไปนั่นเองกับเจ้าชิมุระชิมปาจิ Ranger คู่รองสายพลังธาตุน้ำที่มี status พลังโจมตี ให้มาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น ก็เห็นว่าไม่ได้เยอะนะสำหรับตัวเลข พลังชีวิตครับอยู่ที่ เก้า ล้านก็เหมือนจะไม่ได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าสายพลังส่วนใหญ่นี้จะให้เกินหลัก สิบ ล้านขึ้นไปแล้วในปัจจุบันนะความเร็วการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยห้าถือว่าเร็วใช้ได้อยู่และยืน หกสิบ จุดเป็นตัวชนใกล้ อัตราสกิลสองสกิลเท่ากัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน cooldown สกิลที่หนึ่งจะอยู่ที่ สิบสอง วิซึ่งเป็นสกิล damage ที่เราสนใจกันเป็นหลัก ส่วนสกิลที่สองครับ cooldown จะอยู่ที่ เก้า วิซึ่งเป็นสกิล buff นั่นเอง โดยที่สกิล damage ที่หนึ่งนี้จะยิงกว้าง สามร้อยสามสิบ จุด แต่มันกว้างได้มากกว่านั้นเนื่องมาจากสกิล buff ที่สองมี buff เพิ่มพื้นที่การใช้สกิลถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สกิลที่หนึ่งที่กว้าง สามร้อยสามสิบ จุดนั้น สามารถเพิ่มไปได้จนถึง สี่ ร้อยสิบสองจุดห้า จุดนั่นเอง เรียกได้ว่าไกลมากพอสมควรเลยครับ ระยะยิง สี่ร้อย จุดนี้แอบเวอร์อยู่เหมือนกันนะ และหลบ skill ครับไม่ให้มาเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แม่นยำ skill ในร่าง hyper มีอยู่แล้ว ยี่สิบ เปอร์ต้าน skill ติดมาอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายพลัง cooldown Ranger หกจุดห้า วิในร่าง HYPER MAX และท่า Ranger ครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถือได้ว่าเป็นแร่ธาตุที่เป็นพันธมิตรกับผู้เล่นอย่างมั่นเอง และ skill ของเขาครับ skill ที่หนึ่งจริงจังหน่อยเซ่เอาพัดไล่ตบหัวศัตรูนะผมเป็น skill damage สามสิบ เท่า บวกยกเลิก buff ดีของศัตรูและไม่มีทะลุอมตะ แต่ที่ติดแถมมาคือมีลดต้าน skill ของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็น debuff ที่ดีมากๆหนุ่มเมื่อไหร่ที่เห็น debuff นี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีทะลุอมตะติดมา ถ้าเกมไม่ใส่ลดต้านให้ชิมปาจินี้ผมมั่นใจว่าต้องมีทะลุอมตะอีกหนึ่งตัวรวมเป็นทะลุอมตะสี่ตัวในโคโรโบนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะ เพราะว่าการใส่ลดต้านมาเนี่ยถ้าใส่ทะลุอมตะด้วยมันจะค่อนข้างโกงนะผมคล้ายๆกับตัวของบราวสามฐานเสือที่เรามาใช้แบบเหยียบหัวศัตรูปุ๊บตัวอื่นซัด damage ตามปุ๊บแตกทันทีอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็ skill ที่สองครับเป็น skill buff หัวหน้าหน่วยองคารักษ์เทราคาโดนะผมก็คือเป็นการเชียร์ไอดอลนั่นเองเนาะเป็นการ buff ต้าน skill buff หลบ skill อย่างละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff เพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะของพรรคพวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง buff กลุ่มครับเป็น buff เพิ่มพลังชีวิต ส่วนของทาง hyper ครับเป็นเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยส่วนความสามารถเก้าดาวมีเรื่องฟื้นพลังพีชีพสองและกันน้ำแข็งตามปกติของ Ranger ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่คุณกินนั่นเองเนาะและในเมื่อมันเป็นสายพลังแบบนี้เนี่ยการใส่เกียร์ของเราก็ต้องเน้นไปที่ต้านหนึ่งร้อยหลบอย่างต่ำครึ่งหนึ่งนั่นเองครับผมทำให้การใส่เกียร์ผมครับชิ้นแรกคาถาของฟิตเพื่อมีโดนแน่นอนแล้วก็คู่กับอัตราการออก skill ให้มันออก skill เยอะๆหน่อยนั่นเองนะครับเพื่อให้รีวิวเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นชิ้นที่สองครับรองเท้าเลียวนาดธรรมดาธรรมดาหลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตและเลือกออฟสี่ลดแร่นั่นเองและปิดท้ายด้วยผ้าพันคอ สิบจุดห้า ปีต้าน skill แม่นยำ skill และลดแร่นั่นเองพร้อมกับ option สี่อัปเกรดธาตุน้ำแล้วก็เพิ่ม skill พัด damage ความเสียหายอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนั่นเองนะผมทำให้เซตตอนนี้ครับของเจ้าชิมปาจิหลบครึ่งหนึ่งต้านหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปลอง test stage หลักกันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับชิมปาจิเนาะเป็น Ranger สายพลังที่ไม่ได้มี buff สำหรับสายพลังเลยเนาะไม่ว่าจะ buff heal เลือด buff เกาะเลือดหรือแม้กระทั่ง buff วิ่งไวแต่เป็น buff หลบ skill กับ buff ต้าน skill แถมไม่รู้จะใช้งานได้ดีขนาดไหน ต้องเริ่มเช็ค damage กันบ้างแล้วตั้งแต่คุณกินเข้ามานี่ตะกาสายพลังเพี้ยนไปหมดเลยนะครับมาให้บอลนกเดินมากันนิดนึงนะครับและปล่อยชิมุระชิมปาจิไปเดินท่าอย่างโลกและไม่ buff หน้าป้อมสำหรับ Ranger คู่รองจากโคโรโบ gintama ทั้งสองตัวและโบกพัดไปแล้วเลื่อนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเมื่อเทียบกับวันแรกตัวชิมปาจิเขาก็ได้รับ buff จาก GM เหมือนกันนั่นเอง วันแรกที่เข้าเกมใหม่ๆเอี่ยมเลยนะ จะตี damage ที่มีอัปเกรดท่าติดตัวไปเนี่ย ใส่บอลนกเลื่อนลดไป สี่สิบเปอร์เท่ากับว่ารอบนี้ GM เหมือนจะ buff damage ให้ Ranger ทุกตัวเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ สี่สิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตีบอลนกค่อนข้างรุนแรงประมาณนึงเลยและเป็น skill หลักด้วยนะสำหรับ skill หนึ่งของเขาเพราะว่าเดินออกมาปุ๊บเข้าตำแหน่งก็คือโบกพัดก่อนเลยแล้ว buff นี่ตามมาภายหลังนั่นเองเนาะคล้ายๆกับเจ้าดาวินชีที่ skill copy อยู่ใน skill ที่หนึ่งและเป็น skill หลักที่ออกบ่อยมากที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้การสำหรับ damage ถัดมาครับผมด่านที่ สี่ร้อยแปด test ความแม่นกันบ้างเมื่อใส่โดนแน่นอนครับผมจะตามคางงูระไปที่อาจจะไม่ค่อยแม่นหรือเปล่าหรือจะตามคุณกินไปที่โคตรอภิมหาแม่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันปล่อยไปครับผมหน้าโคตรโลกเลยครับวิ่งเข้าตำแหน่งมาฟาดไปก่อนเลยหนึ่งป้าบอืม ความแม่นอยู่ในระดับกลางๆทั่วๆไปนะเพราะว่าฟาดหนึ่งทีมาทั้งฝูงนี้ได้แค่สองตัวและตัวเดียวก็มีให้เห็น โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยไหนดูหน่อยซิยังไงฟาดไปหนึ่งทีอืสองสามตัวอ้าวเรียกได้ว่าระดับทั่วไปละกันนะครับไม่ได้อ่อนแอเหมือนกับพวกตัวที่ยิงไม่โดนเลยอย่างเช่นคางูระตอนมาใหม่ๆเนอะแต่ตอนนี้ก็ถูก buff มาแล้วให้มันอยู่ในระดับทั่วไปเหมือนกับตัวชิมปาจินั่นเองเนาะและส่วนความแม่นที่จะเวอร์ไประดับคุณกินไหมก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนกันและมากันที่ดาสุดท้าย สี่ร้อยสี่สิบสี่ครับผมเพื่อเช็คความถึกของมันกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรและ Ranger ตัวนี้มีลดต้านศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจะฆ่าบอสห้องแลบได้ภายในกี่ดอกกันเชียวนะครับลองมาวัดกันนะโอ้โหแล้วท่าตายนี่คือเป็นรูปแว่นแตกนะครับผมอ่าแต่ตอนนี้บอสยังไม่โดนตีเลยครับเพราะ debuff ไม่ติดหัวเลยมีแต่ skill buff เราที่ศัตรูก๊อปปี้ชิบาจิไปใช้อ้าวฟาดไปแล้วหนึ่งทีนะครับยังไงดีฟาดโดนไปแล้วหนึ่งทีฟาดโดนไปแล้วหนึ่งทียังไงยังไงครับยังไงดีโอ้โหมันไม่ฟาดต่อเนื่องว่ะลดต้านสี่สิบเปอร์เรามันเลยไม่มีผลเนี่ยเอามาตาช่วยนิดนึงละกันนะ เพื่อลดต้านสี่สิบเปอร์ฟาดไปแล้วอีกหนึ่งทีครับสองรอบติดแล้วยังไงต่อสามรอบติดโอ้โหตายเลยครับผมนี่ไงพลังลดต้านสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหประมาณ สามสี่ ทีนะครับสามารถฟาดบอสห้องแลบตายได้เลยนะผมความแรงของมันนี่แอบเวอร์อยู่เหมือนกันเนาะแต่จริงๆประสิทธิภาพหลักมันมาจากลดต้าน skill ทดสอบอีกหนึ่งรอบผมคราวนี้จะดูความถึกกันเป็นหลักนะว่าจะโดนลุมกระทืบได้นานแค่ไหนเมื่อกี้ไม่ได้มองนะนี่ครับโดนฟาดปุ๊บลงไปนอนแว่นแตกนะครับผมเลื่อนลดไปครึ่งหนึ่งเนาะมันจะกลายเป็นรูปแว่นแตกนะครับ ก็นานอยู่ไหมเพราะว่านี้มันโดนตีปกติทาง cri กันเป็นหลักไม่ได้โดน damage skill ถ้าโดน damage skill นี่ขึ้นพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันนะครับ โคโรโบรอบนี้ถือว่าแฝงหลบใช้ได้เลยนะทุกๆตัวเลยนะครับถือว่าหลบเก่งมากนี่ขนาดใส่หลบแค่ห้าสิบเปอร์เนี่ยยังหลบได้รัวขนาดนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาฉะนั้นเดี๋ยวไป test ต่อที่ พี วี พี กันบ้างดีกว่านะครับจัดกันก่อนที่คู่แรกเลยครับผมเอาไปเจอกับเมกูมินธาตุไฟหน่อยเราธาตุน้ำชนะทางธาตุนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าชิมปาจิจะรับ damage เมกูมินได้ไหมนะครับเพราะเมกูมินนี่ตีแรงทุกธาตุนะครับผมเวลาใส่อัปเกรดธาตุนปล่อยไปเลยครับก่อนหยุดห้าวิมา ไปไหนดูสิชิมปาจิ เอาหน่อยเอาหน่อยเอ็กซ์โปรช่องตูมอ่าโอเคตัวแรกเหมือนโดนตีปกติบวกจรวดตายนะมันก็เลยตายไวหน่อยแต่ตัวที่สองนี่โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันว่าเมกูมิน ยิงน้ำระเหยหมดเลยอะโอ้โห explosion แบบไม่สนใจใครเลยเพื่อความชัวร์ขออีกหนึ่งรอบละกันโนอยากเห็นว่ามันรับได้กี่ทีนะครับดูลำบากเหลือเกินนะเอาจริงๆมา เอ็กซ์โพช่องตูมเอ้ยหนึ่งตูมแล้วยังไง สองตูมเอายังนิ่งอยู่เฮ้ยเกินสองว่ะเกินสองเมื่อกี้เราโดนหลายรอบมาเออ เอ้ยประมาณสองสามทีสามทีนะครับผมประมาณสามทีเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ครับสำหรับชิมปาจิคู่ถัดมาโนมเอาไปเจอเมกุมินและเจอท่าที่เราแพ้กันบ้างครับรูเดียสควรจะต้องดอกเดียวบินนะแต่ว่า test เป็นพิธีให้แบบเห็นกันชัดๆเนาะเออจะได้จบครบในคลิปเดียวไปนะครับมาครับผมปล่อยชิมปาจิไปก่อนหยุดห้าวิมันจะมานะแต่สำหรับเมกุมินนี่ชิมปาจิรับได้ขนาดเมื่อกี้นี้ก็โอเคแล้วนะครับและดอกเดียวบินไปเลยครับผมกลายเป็นแว่นไปเลยนะสมกับชื่อตัวจริงคือแว่นจริงๆนะครับไม่รู้ GM จงใจตั้งมาหรือเปล่าแต่ทีเดียวแตกนะครับผมคู่ถัดมานะครับผมไม่ต้องใครอื่นเลยครับเจอคังุระท่าเสมอทางกันบ้างเลยนะตัวใหม่เอี่ยมอ่องแกะกล่องมาเลยไปโคราโบเดียวกันรับ damage ไหวไหมนะครับมาเลยลุยครับ let's go ชิมปาจิเดินมาแล้วดอกแดกดอกแดก คังุระยังไง ยิงไหมยิงเหรอยิงอ้าวไม่ยิงยิงเลยดิ ตีปกติเก่งตีปกติเก่ง ชนไปแล้วหนึ่งเปรี้ยงแตกเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหอ้าวยับเลยทีเดียวตายนะครับคางุระนี่ถึงแม้ความแม่นจะไม่ได้เวอร์แต่ damage แรงเวอร์จริงๆนะครับทีเดียวแตกหมดเลยขนาดยิงปกติยังแรงต่อกันที่น้ำตัวอื่นกันบ้างครับตัวคางุระมันอาจจะใหม่และแรงเกินไปขอดูเฟรุนกันบ้างดีกว่านะเออมีอัปเกรดธาตุเหมือนกันด้วยนะครับลองดูหน่อยสิ ว่าชิมปาจินี่จะต้านไหวไหมถ้าต้านไม่ไหวนี่แปลว่าตัวมันนี่อาจจะไม่ได้ถึกอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะเออเมื่อกี้กำลังสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเสมอทางหรือเป็นเพราะคางุระที่มันทำให้ต้านไม่ไหวเพราะ damage มันแรงเกินไปหรือเปล่านะ Explosion เอ้ยไม่ใช่เออมันชื่ออะไรนะโซทรัคนะครับผม โซทรักอ่ะหนึ่งทีรอดอยู่แต่บวกจรวดคือตายเลยนะโอ้จรวดแรงจริงๆอือหือเรียบร้อยนะครับอืมอย่างนี้เท่าที่ดูแปลว่าไม่ได้ถึกอะไรมากมายนักนะครับก็ตามสภาพของเรนเจอร์คู่รองนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับตัวของเทนกะคงไม่ต้อง test อะไรเพราะว่าเฟรูนทีเดียวสองทีแล้วกันยังแตกเลยมากันต่อที่คู่ถัดมาครับผมไหวพริบแสงอย่างบาวร็อกกันบ้างครับมีโดนแน่นอนแต่ไม่มีอัปเกรดท่าดูซิชิมปาจิจะรอดไหมแต่คิดว่ามันควรจะต้องรอดนะถ้าไม่รอดอีกนี่คือเลิกคุยนะครับสำหรับการใช้งานนี่เลิกคุยเลยนะยังไงยังไงดีบาวร็อกโยกหัวไปโป้งโป้งอ่าโอเคตามคาดนะครับอือหือสองทีเองเหรอสองทีเองเหรอน้อยไปเปล่าอุ้ยสองทีจริงด้วยไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับการตัวแพ้ทางธาตุได้เก่งนะครับแต่ธาตุอื่นนี่ไม่ไหวจะเคลียร์เลยและเพื่อวัดจุดเด่นของเจ้าชิมปาจิอย่าง skill ลดต้านนั่นเองเนาะเราจะลองเอามาตีกับพวก Ranger สายพลังกันหน่อยว่ามันมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนี่เองครับโดยผมจะเอา Ranger อย่างรูเดียสไปเติม damage หลังจากที่ลดต้านติดหัวด้วยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าสภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาปล่อยไปเลยครับวิ่งมาเร็วเกินบางทีอะนะยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับรูเดียสยิงก่อนชิมปาจิอีกนะครับเนี่ยเอาพายุขอพื้นที่คืนนิดนึงนะครับมันจะชิดหน้าบ้านจนเกินไปนะใจเย็นลูกใจเย็นขอทางหน่อยขอทางหน่อยเราก็รีบเกินทางเราเดินค่อนข้างช้านะครับใจเย็นๆอ้าวลดต้านไปเรียบร้อยครับรูเดียสจัดการโบะอือทีเดียวแตกสมลดต้านในจริงเหมือนกับตัวของบราวสามฐานเสือเลยถ้ารูเดียสยิงโดนนี่คือเต็มเต็มนะครับเรียกว่าเต็มประตูคราวนี้เรามาลองเล่นเป็นทีมกันบ้างดีกว่านะครับส่วนการตีบอสมืดนี่คงไม่ต้องเทนะขนาดบาวร็อกยังไม่รอดเลยนะครับตีบอสมืดนี่ทีเดียวแตกแน่นอนนะคล้ายๆกับตอนตีกับรูเดียสที่เราแพ้ทางนั่นเองเนาะโดยทีมแรกนี้บอสมืดเป็นไงโอเคไม่มีอัปเกรดแต่เจอคุณกินนะครับเอามาผมจะพยายามไม่ปล่อยตัวบินละกันเนาะถ้าหากผมไม่ลืมตัวไปนะครับอ่ะปล่อยไปครับผมเราจะกดมือนะไม่ค่อยชินเลยต้องมานั่งเว้นปล่อยตัวบินไปตัวหนึ่งนะครับไม่เป็นไรเนาะไปครับชิมปาจิเดินด็อกแดกด็อกแดกไปแล้วยืนอยู่หน้าศัตรูแล้วยังไงต่อดียังไงต่อดีเมื่อกี้มันฟาดแว่นไปหรือยังเหมือนจะยังไม่เห็นต้องถามว่ายังรอดอยู่ไหมดีกว่าอ้าวโดนหยุดห้าวิแล้วด้วยนะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแช่ไปแช่ไปครับลูกพ่อแช่ไป แบกหน่อยชิมปาจิจ๋าแบกหน่อยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ใส โดน stun อยู่นะครับตัวข้างหน้านี่คือแตกหมดแล้วนะชิมปาจิ โอ้โหเหลือแต่ข้างหลังแล้วพายุมาอย่างงี้พายุกลับไปดิพลังขึ้นเต่าเขาช่างรุนแรงซะเหลือเกิน ไปวิ่งสวนไป อมตะไปยื้อชีวิตกันหน่อยยื้อชีวิตกันหน่อยยังไงดีเจาะเข้าไปโอ้โหโดนคุณกิน คุณกินเหลือเยอะเหลือเกินโอ้โหชิมปาจิโดนยกลอยไปแล้วโดนยกลอยไปแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อ ชิมปาจิลงจากยกลอยแล้วโดนตันอีกโดนสถานะง่ายจริงกว่าโคราโบรอบนี้นะครับ เอายังไงชิมปาจิได้เข้าตำแหน่งเสกแว่นใส่หัวฝั่งตรงข้ามยังเนี่ยนะเอาตบหรือยังตบมาหน่อย ตบไปแล้วหนึ่งเปรี้ยงโดนบ้างไหมเนี่ยเหมือนจะไม่โดนเลยนะโอ้โห อุตส่าห์กว่าจะได้เข้าตำแหน่งนะครับยืนใกล้วิ่งช้าโอ้โหเอาเผลอปล่อยตัวบินมาแล้วเอาไม่เป็นไรนะครับมันน่าจะจบเกมแล้วล่ะ เอาติดแว่นแล้วครับผมติดแว่นแล้วครับผมยังไงดีครับจังหวะนี้ยังไงยังไง damage จากรูเดียสเติมให้หน่อยโอ้โหคุณกินยังเหลือรอดอยู่เยอะครับจนแว่นหายไปแล้วผมลดต้านผมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยนะ เอาหน่อยดิ อือมันไม่พร้อมเพรียงสามัคคีกันเลยว่ะ ลดต้านเสร็จปุ๊บไม่มีใครตบต่อเลยอ้าวแว่นติดอีกแล้วแว่นติดอีกแล้วยังไงครับรูเดียสยิงสอยไปคุณกินแตกเรียบโอเคอย่างนี้ค่อยสามัคคีหน่อยนะครับผมอ่ามีประโยชน์มีประโยชน์เนาะแต่ว่าเสียดายไม่ทะลุมาตานะครับต้องหวังให้ตัวอื่นล้างมาตาให้ก่อนนั่นเองนะแต่ว่าเรื่องลดต้านใช้งานได้นะครับคล้ายๆกับเจ้าตัวราวสามทหารเสือเลยเพียงแต่มันตำแหน่งใกล้ไปหน่อยเนาะสำหรับสายพลังมันก็เลยต้องเข้าตำแหน่งข้างหน้าสุดมากเลยการที่มันจะเดินไปถึงเนี่ยต้องผ่านสตงสตันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยใช้ skill ได้ยากมากครับผมโอกาสที่จะได้ลดต้านฝั่งตรงข้ามมันอาจจะได้ตายก่อนก็เป็นได้เนาะโอ้โหเจอทีมนี้ที่ผมว่าแตกแน่เลยนะฮะเอาไม่เป็นไรลอง test ให้ดูหน่อยละกันนะครับจะได้เห็นกันชัดๆว่าโดนบอสมืดแล้วเป็นยังไงโน่เวลาไม่ได้ test หนึ่งต่อหนึ่งถือว่า test แบบรวมไปเลยละกันสังเกตชิมปาจิกันเอานะครับอ่ะผมปล่อยทุกตัวไปเลยละกันเนาะ อ่าเพราะว่ามานั่งเว้นแล้วรู้สึกเสียสมาธินะครับกดไม่ค่อยถูกตัวสักเท่าไหร่นะ ยังไงดีชิมปาจิตายไปแล้วเหรอตัวแรกนี่คือแตกไปแล้วเหรอโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยยังไม่ทันได้เล่นเลยแล้วคุณกินก็ยิงไกลไกลเนี่ยโอ้โหโดนคุณกินธาตุไฟยิงแตกโอ้เหลือเชื่อ โอ้โหพลังขึ้นเต่าอย่างนี้ออกเลยดีกว่านะไม่ต้องสู้แล้วครับผมโอ้โหเจอธาตุไฟคุณกินยังแตกเลยอะตาถัดมาครับอีกสักหนึ่งตาแล้วกันโนทีมนี้ธรรมดาธรรมดาหน่อยไหมโอเคพอได้อยู่ครับทั่วๆไปปล่อยไปเลยครับผมช็อตที่หนึ่งครับผมปล่อยไปแล้วก็เปลี่ยนทีมกันนิดนึงโนเอาชิมปาจิอ่ะกดอมตะกันไปกดอมตะกันไปครับผมและปล่อยชิมปาจิอีกหนึ่งรอบครับจังหวะนี้ ลดต้านไปแล้วครับสำหรับลงศพอนุบิส และไม่มีคนตีลดต้านเสร็จไม่มีคนตีตีหน่อยดิตีหน่อยอนุบิสก็โดนครับแว่นตาเมื่อสักครู่นี้แล้วยังไงดียังไงดีโอ้โหไม่โดนเลยอ่ะแว่นตาโดนแล้วแต่ไม่มีตัว damage ลงตามไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมแบบนี้ นะ อืมเล่นยากจริงๆผมบอกตักใจนะชิมปาจินี่แอบเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ถึกตาม ธาตุเอ้ยตามสายนะครับผมไม่ได้ถึกตามสายขนาดนั้นนะที่เป็นสายพลังโอ้โหก็คู่รองอะนะอย่าหวังอะไรมากนะครับถือว่าพอใช้งานได้แล้วกันไม่ได้เก่งเวอร์เท่าไหร่เนาะแก้ขัดได้สำหรับคนที่เปิดอะไรไม่ออกเลยบทสรุปการใช้งานเจ้าชิมปาจินะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นสายพลังที่ไม่ได้ถึกจ๋าอะไรมากมายนะใครเปิดได้ติดไม้ติดมือมาแล้วในดีเนี่ยยังไม่มี Ranger อะไรเลยเนาะเป็น ไอ ดี สร้างใหม่ก็ได้นะครับก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแนะนำใส่หลบอย่างน้อยครึ่งหนึ่งต้านเต็มหนึ่งร้อยไว้นะครับจะเหมือนกับที่ผมรีวิวเมื่อสักครู่นี้หากต้านไม่เต็มหนึ่งร้อยนี่ผมบอกได้เลยว่าบางกว่าที่ผม test ให้ดูวันนี้อีกนั่นเองนะครับส่วนจุดเด่นหลักของ Ranger ตัวนี้ก็คงจะเป็นเรื่องลดต้านที่อาจจะไม่ทะลุอมตะแต่อย่างใดแต่มีผลกับเกมอยู่พอสมควรเลยถ้ามันได้ออก skill เนาะเพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชนสายพลังที่ยืนอยู่จุดค่อนข้างที่จะใกล้หกสิบจุดเนาะกว่าจะเดินไปเข้าตำแหน่งนี่ต้องโดนทั้ง damage พวกบอสมืดพวกเมกูวินไหวพริบอะไรเงี้ยโอ้โหเขาเข้าตำแหน่งไวกว่าเขายืนไกลเนาะมันอาจจะยิงตัวนี้ร่วงลงไปก่อนก็ได้จนอาจจะไม่ได้เข้าตำแหน่งเลยก็มีรวมกระทั่งถึงพวก skill ป่วนต่างๆเนี่ยชิมปาจินี่โดนเข้าไปเต็มเต็มเป่านะครับค่อนข้างโดนง่ายเลยนั่นเองเนาะและถ้าใครถามว่าต้องเปิดตามล่าหาไหมก็น่าจะรู้คำตอบกันอยู่นะครับว่าไม่จำเป็นต้องตามหาเราได้ติดไม้ติดมือมาถ้าหากทีมขาดตำแหน่งนี้ก็หยิบมาใส่ชั่วคราวไปก่อนจนกว่าเราจะเปิดได้ Ranger ตัวใหม่อาจจะเป็นแสงมืดอาจจะเป็นตัวที่เก่งกว่านี้อย่างคุณกินอะไรอย่างเงี้ยนะค่อยหยิบจับมาใช้แทนแล้วเอาชิมปาจิออกจากทีมไปเนาะชิมปาจินี่อาจจะเอาไปลอง test ใน guild raid guild war แล้วก็ได้แล้วแต่คิดว่าไม่น่าติดหัวแต่อย่างใดเพราะว่าเราลอง test เจ้าคางูระแล้วที่มีลดหลบ skill แต่มันไม่ติดหัวบอสแสดงว่าชิมปาจิเนี่ยโอกาสติดหัวบอสก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับไว้จะลอง test แล้วเดี๋ยวบอกไว้ในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปถัดไปนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย